นี้ช่างแมวก็จะหลอดชุดนี้นะครับ มาตัดใส่นี่นะครับ ตัวนี้สังเกตหลอดนะครับ หลอดมันจะมี mark อยู่ เนี่ยท่านี้ ท่านี้นะครับ บวกบวกมันอยู่ฝั่งนี้แล้วตายตัวอยู่แล้ว เนี่ยถ้าเอียงนะครับช่างแมวจะใส่ท่าเดิมเขานะครับเนี่ย การที่เราจะตัด ตัดก็ต้องตัดจากท่าเดิม นี่อาจตำแหน่งอันนี้นี่จะอาจจะไม่ตรงกัน คือเอาเอาเอาลักษณะของเอียงแล้วก็จะมี mark อยู่ ตัวนี้นะครับ ตัด เชื่อมต่อใส่นะครับ ช่างแมวนี่จะเป็น นักทดลองนิดนึงนะครับบางที เราทดลองก็อาจจะมีพลาดได้เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ ถ้าไม่มีคนเริ่มต้นก่อนก็จะไม่มีคนตาม <laughs> นี่นะครับ ก็ดูให้
เพราะรู้แล้วจะไม่ทำตาม
อืมใช่ครับผม ระวังช่างแมวหลอกเอานะครับ
นั่นน่ะเอาอีกละ
ดูเล็งให้ได้ศูนย์กลางนะครับ กลางที่มันก็จะขีดนะครับขีด ขีดเพื่อจะตัดนี่นะครับไม่ใช่อะไร อืม อืม
คุณหนึ่งลาดพร้าว
อืม
คุณหนึ่งลาดพร้าว
เอาไปเสร็จไปก่อนครับไม่ว่างอยู่ ลูกค้าก็โทรเข้านะครับตอนนี้กำลังถ่ายทำคลิปอยู่นะครับ
รับไม่ได้นะครับ
อืม
เป็นไง
เดี๋ยว เนี่ยนี่ขึ้นกันนะครับ ต้องระวังนะครับ โอเคระวัง สั่นสะเทือนไปหลอดอื่นนะครับ อืม ตามที่เราขีดไว้นะครับ
ต้องเป๊ะ
เป๊ะเลยนะครับ ด้านล่างมีแป้นกาวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยววัดวัดบวกลบก่อนนะครับ นี่ต้อง ตั้ง บนหนึ่งนะครับ ฝั่ง ไฟลบมาที่ฝั่งนี้จะหลอดจะขึ้นนะครับ มาวัดกัน ได้ไหมตัวนี้ อ่าทำไมมันขึ้นมันจำตรงอยู่เลยครับ อ๋อตัวนี้อยู่นี่ครับตัวนี้โอเค อ่าต่อตรงนี้นะครับ ลายนี้ ตัวนี้ก็ต่อนี่ ต้องต่อลายให้ถูกนะครับ โอเค เดี๋ยวเทสหลอดอีกทีนะครับ ขูดก่อน ใช้ฝีมือในการขูดนิดนึงนะ ขูดทองแดงนะครับทองแดง อืม มีอะไรมากหลอด แอล อี ดี ทั่วไปนั่นแหละครับ แต่ว่าต่างกันแค่โวลต์นั่นเองนะครับไม่มีอะไร หลอด แอล อี ดี ก็ไม่ค่อยร้อนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ แปะวงการ โอเคตัวนี้ คือข้อดีคือเขากินไฟน้อยนะครับ ไฟดีนี่ ขูดทีเดียวกันนะครับเอาทีละชุดนะครับเดี๋ยวงงนะครับ การลาย ให้ตรงด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาใส่เบ้าไม่ได้อีก ในห่างก็ต่อลายวงจรเอานะครับ อันนี้ต้องขูดก่อนนะครับ โอเค แล้วก็บักกี้นะครับ
เหี้ยก็เคยกินเรื่องมันกินได้ เหี้ยไปกินมันมันกินได้มันไม่เห็น
ขูดไปอันนี้ก็อยู่แล้วนะครับ นี่เหมือนกัน ตัวนี้ช่างแมวทดลองให้ดูแล้วนะครับอย่าไปทำตามนะครับ นี่อันนี้ยังไม่ต่อนะเดี๋ยวใส่ทองแดง โอเค ใส่ไฟเสียสายไฟนิดนึง การให้ลาย ลายวงจรแข็งแข็งแรงนะครับ ไม่ให้ปกเปียกเกินไป ก็เสริมทองแดงเข้าไป คัตเตอร์กดไว้นะครับ มันก็จะตัดเองนะครับ
นี่เด้วางทานอยู่วางวนก็เพื่อนตะเกียบเลยครับ
เตอร์กดนะครับแล้วก็โยกโยกหน่อยก็ขาดเองนะครับ
เป็นบินหน่อยครับ เซ็นบรรทัดที่สองจากข้างล่าง
นี่นะ
ใช่ โอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ว่า มัน
ตั้งตั้งศูนย์ดูใช่ บอกตอนไปตั้งบอกเขาด้วยว่าเป็นยังไงบอกที่ร้านตั้งศูนย์น่ะ ว่ามันรอดมันสายยังไงเขาจะได้ทำให้
แล้วไอ้ที่ว่าพวงมาลัยกินขวา
ใช่ได้ด้วย ครับผม
เสริมให้หมดเลยนะครับ เจอช่างแมว modify แล้วนะครับ
เกียร์ดีไปเลยบ่
อืม เสริมเสริม เสริมลายวงจร โอเค เอาละเสร็จแล้วครับหนึ่งชุด ที่ทินเนอร์ข้างในนะ อะไรทินเนอร์สามเอ
หาทินเนอร์อยู่ต้องมาหาทินเนอร์นี่ สาม เอ นะต้องยี่ห้อ สาม เอ นะ
ก็ล้าง ลายวงจรก่อนนะครับ ชุดเอาชุดแรกเอาทีละชุดก่อน โอเคนี่เสร็จไป
สวยเลยลายปริ้น
แหลมไหม อ่าเช็ดนิดหน่อยนะ ไล่ความชื้นก่อนตัวต่อไปนะครับตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้จะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆนี่ฮะหลอดต่อไปนะครับหลอดวนหลอดนี้หลอดนี้นะเมื่อกี้เนาะ
ใช่
ตัวนี้มันมันต้องตรงนะครับตัวนี้เอียงไม่ได้
รอไปให้
เราก็ต้องหาหลอดที่มันเป็น ลายตรงอยู่ นี่ตัวนี้ลายตรง ตรงแล้วก็ลายปีนล่าง วัดดูก่อน ตัวนี้ ไฟลบนะครับ ลบสีแดงนะครับ แล้วก็ อ่าขึ้นนี้นะครับ กี่โอห์มนะเอ่ย ประมาณห้าหกโอห์มมั้ง ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ใช่ไหมเทียบหลอดกันนะฮะ ตรงนะพี่โน ตรงก็ใกล้เคียงนะครับ
อืมใกล้เคียงแล้ว
แล้วก็เอานี่ขีด ขีดนะครับ ใกล้เคียงนะฮะ โอเคแล้วก็ขีด ได้แล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็เทสหลอดดูอีกทีนะฮะ
ได้ครับ
เอาหลอดมุมตรงนะอย่าลืม ไก่ตัดง่ายดี โอเค อย่าลืมว่าต้องใส่มุมนี้นะครับตรง โอเคตัวนี้ก็จะเป็นตัวยากต้องแกะตัวนี้ระวัง นิดนึงนะครับต้องค่อยๆงัด ติดกาวอีก ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนิดนึง
อาเสียวด้วย
อืม อืมอืมอืม
นี่ เสียวหัก
เสียว ต้องมีหวัดเสียวนิดนึงการทำงาน โอเค ตัวนี้ก็ตำแหน่ง แปะเข้าไปนะครับ